เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เวลาที่เราใช้เครื่องมือ AI อย่าง ChatGPT ที่ใครๆก็ว่าสุดยอดเนี่ย แต่คำตอบที่ได้กลับมามันช่างธรรมดาซะเหลือเกิน คือเราก็เคยเจอสถานการณ์แบบนั้นเหมือนกัน ถามไปอย่างดีเลยนะ แต่คำตอบที่ได้กลับมามันเหมือนจะถูก แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยสักนิด
คือเราก็คาดหวังเนอะว่ามันจะฉลาดล้ำให้คำตอบที่ว้าวสุดๆ แต่พอใช้จริงกลับไม่เป็นอย่างนั้น ปัญหานี้เอาจริงๆเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับ แล้ววันนี้แหละเราจะมาไขข้อข้องใจกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
เรามาดูตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ กันเลยดีกว่า สมมุติเราถามไปง่ายๆ กว้างๆ เลยว่าแนะนำหนัง 5 เรื่องหน่อย สิ่งที่ AI ให้กลับมาก็คือลิสต์หนังดีๆ นี่แหละครับ ซึ่งทางเทคนิคแล้วมันก็ถูกนะ แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมล่ะครับ มันเป็นลิสต์หนังที่เหมือนหลุดมาจากบทความหนังดีตลอดกาลที่เราเห็นกันมาเป็นร้อยๆ รอบแล้ว
แล้วทีนี้เราจะเปลี่ยนคำตอบน่าเบื่อๆพวกเนี้ยให้มันกลายเป็นคำตอบที่มันว้าวขึ้นมาได้ยังไงคำตอบเนี่ยง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ เพราะความลับมันไม่ได้อยู่ที่ตัว AI เลยนะ แต่อยู่ที่วิธีที่เราถามต่างหาก พูดง่ายๆก็คือคุณภาพของคำตอบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามเราแบบตรงๆเลยล่ะครับ
สิ่งนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า prompt engineering หรือถ้าจะให้พูดกันแบบบ้านๆเลยนะ มันก็คือศิลปะในการคุยกับ AI ให้รู้เรื่องนั่นเองครับ มันคือการเรียนรู้วิธีสื่อสารกับ AI เพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการจริง ๆ ไม่ใช่แค่คำตอบสำเร็จรูปทั่วๆไป
แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือว่า แนวคิดแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยนะครับ มันเป็นภูมิปัญญาที่มีมาตั้งแต่สมัยโซกราติสแล้ว ที่บอกว่าการตั้งคำถามที่ดีเนี่ยคือหัวใจของการเรียนรู้เลย เพราะฉะนั้น prompt engineering จริง ๆ แล้ว มันเลยไม่ใช่แค่ทักษะด้านเทคโนโลยี แต่มันคือศิลปะการตั้งคำถามที่คลาสสิกมากๆเลย
เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญแล้ว แล้วเราจะสร้างคำสั่งที่ดีขึ้นได้ยังไง กฎทองข้อแรกเลยที่สำคัญที่สุดก็คือการใส่บริบทครับ ยิ่งเราให้ข้อมูลให้เบื้องหลังกับ AI มากเท่าไหร่คำตอบที่เราได้กลับมามันก็จะยิ่งคมยิ่งตรงใจเรามากขึ้นเท่านั้น
กลับมาที่ตัวอย่างเรื่องหนังของเราครับ ลองดูการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ นี้นะ แค่เราเพิ่มคำว่ากับแฟนเข้าไป แค่นี้เอง จากคำถามที่กว้างเป็นมหาสมุทร AI ก็จะเริ่มเข้าใจบริบททันทีเลยว่า อ๋อ กำลังมองหาหนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้หรือหนังที่เหมาะจะนั่งดูด้วยกันสองคน นี่แหละครับ แค่นี้ก็เป็นก้าวแรกสู่คำตอบที่ดีขึ้นแล้ว
แล้วเราก็ยังไปต่อได้อีกนะครับ มันเหมือนการคุยกันเลย เราสามารถบอกความชอบที่มันเฉพาะเจาะจงลงไปได้อีก เช่น ขอเป็นหนัง Hugh Grant นะ แล้วก็ขอแบบจบแฮปปี้ด้วย เห็นไหมครับ จากคำสั่งกว้างๆ ตอนแรกสุด ตอนนี้เราได้รายชื่อหนังที่เหมือนคัดมาเพื่อเราโดยเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเรื่องนี้เลยครับ การให้ข้อมูลคือหัวใจสำคัญ ยิ่งเราป้อนรายละเอียดให้ AI มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเข้าใจและตอบสนองความต้องการของเราได้ดีขึ้นมากเท่านั้นเลยครับ
โอเค พอเราเข้าใจหลักการพื้นฐานกันแล้ว ทีนี้มาดูเทคนิคที่เอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลย เป็น 2 ข้อง่ายๆ ที่จะช่วยยกระดับการใช้ AI ของเราไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ 2 เทคนิคนี้จำง่ายมากครับ 1 คือกำหนดบทบาทให้ AI และ 2 คือระบุรูปแบบของคำตอบที่เราอยากได้ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อเลยนะ เทคนิคแรกคือการกำหนดบทบาทครับ แทนที่จะถามคำถามลอยๆนะครับ ลองสั่งให้ AI สวมบทบาทเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไปเลย เช่น สมมุติว่าคุณเป็นผู้ช่วยนักโภชนาการนะ หรือลองสวมบทบาทเป็นนักวางแผนการเงินหน่อย การทำแบบนี้จะเหมือนการปรับจูนมุมมองและน้ำเสียงของคำตอบให้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการทันทีเลยครับ
ส่วนเทคนิคที่ 2 อันนี้ก็เจ๋งไม่แพ้กัน คือการระบุรูปแบบของคำตอบครับ เราสามารถสั่งได้เลยว่า อยากได้คำตอบหน้าตาแบบไหน จะให้จัดเรียงข้อมูลเป็นตาราง เพื่อเอาไปใช้ต่อง่ายๆ หรือแม้กระทั่งสั่งให้สร้างเป็นโค้ด HTML เพื่อเอาไปแปะในเว็บไซต์ได้เลย โอ้โห อันนี้ช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะมากเลยครับ
การเรียนรู้ทักษะพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่ทริคเล็ก ๆ น้อย ๆ นะ แต่มันเหมือนกับการปลดล็อกพลังพิเศษใหม่ ๆ ให้กับเราเลย ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ ในการทำงานร่วมกับ AI ในโลกยุคปัจจุบันครับ
ถ้าจะให้มองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ เราไม่ได้กำลังพูดถึงแค่เครื่องมือใหม่ๆเท่านั้นนะ แต่เรากำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่มันเทียบได้กับยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาในชีวิตเราใหม่ๆ เมื่อหลายสิบปีก่อนเลย การเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับ AI เนี่ยจึงเป็นก้าวที่สำคัญสุดๆ ในยุคปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งนี้ครับ
สรุปง่ายๆเลยก็คือ prompt engineering เนี่ยมันเป็นเหมือนทักษะการอ่านออกเขียนได้ที่จำเป็นสำหรับยุคใหม่เลยครับ มันคือกุญแจที่จะช่วยให้เราดึงศักยภาพสูงสุดของปัญญาประดิษฐ์ออกมาใช้ได้ และมันก็คือรูปแบบใหม่ของการสื่อสารระหว่างคนกับเครื่องจักรนั่นเอง
และนี่คือคำถามทิ้งท้ายครับ ในเมื่อตอนนี้กุญแจสำคัญอยู่ในมือแล้ว คำถามแรกที่เราจะใช้เพื่อปลดล็อกศักยภาพของ AI ควรจะเป็นอะไร การนำความรู้ที่ได้ฟังในวันนี้ไปลองใช้ดู จะช่วยเปิดประตูสู่โลกของ AI ที่มันกว้างใหญ่และน่าตื่นเต้น กว่าที่เราเคยจินตนาการไว้เยอะเลยล่ะครับ